เมื่อซันกะต้องตัดชุดคอสเพลย์เอง เพื่อลงประกวดคอสเพลย์เวทีระดับโลก เรื่องมีว่าวันหนึ่งน้องโอปอรุ่นน้องสายประกวดทักมาหาซันกะ และชวนซันกะลงประกวดคอสเพลย์เวทีนี้ พวกเราจึงได้เลือกเป็นอนิเมะญี่ปุ่นรันมาเพื่อลงประกวดคอสเพลย์หลังจากนั้นคิดการแสดงได้แล้ว เราก็ต้องมาคิดเรื่องชุดและพ็อปจ้า ด้วยความที่ว่าเป็นเวทีระดับโลกทุกอย่างเราต้องทำเองหมดเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นชุดวิก prop ห้ามซื้อแบบสำเร็จมา ซันกะผู้รับหน้าที่ตัดชุดก็คือไปเดินวนอยู่ที่ตลาดพหุรัตน์นานมาก และเมื่อได้ผ้าตามที่ต้องการแล้ว เราก็มาเริ่มตัดชุดกันค่ะ นี่ขออวดชุดหน่อยซันกะภูมิใจมากๆเลย เลือกผ้าเองตัดเอง มีคุณแม่กับคุณยายคอยให้คำปรึกษา โอ้ยภูมิใจมากทุกคนมันสวยอะส่วนน้องโอปอก็จะรับหน้าที่ทำฉากการแสดง ซันกะเองก็ช่วยทำพ็อปในบางชิ้นด้วย ส่วนการซักซ้อมเราก็นัดซ้อมกันทุกวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันเดียวที่ซันกะว่างค่ะ ซ้อมไปซ้อมมาก็ได้รับแผลจริงมาด้วย และเมื่อก่อนถึงวันประกวด1วันซันกะกับน้องโอปอก็พากันมาซ้อมการแสดงแบบจริงจัง และแอบแวบไปดูงานสักหน่อย ดูว่าเวทีมันเป็นประมาณไหน ตอนแรกคือกังวลมากเวทีแคบสุดๆ เราจะวางบ่อน้ำอันใหญ่ได้ไหมเนี่ย ก่อนนอนซันกะคือตื่นเต้นมากจนนอนแทบไม่หลับ และแล้วเช้าวันต่อมาก็มาถึง วันนี้คือวันที่เราจะต้องประกวดค่ะทุกคน ซึ่งรอบนี้เป็นการประกวดคัดเลือกตัวแทนจากภาคตะวันออก เพื่อไปแข่งกันที่กรุงเทพอีกที
อันนี้พี่ไปจับสลากให้หนูแล้วนะได้ลำดับที่2
ฮะที่สองพี่ไปจับทำไม
โอ้ยตายแล้วซันกะโดนแกงหนักมาก ตกใจหมดทำไมพี่เขาจับฉลากให้เราได้เบอร์ต้นๆอ๋อ แต่สรุปทีมงานเลือกให้ค่ะ จากนั้นพวกเราก็รีบไปแต่งตัวและซักซ้อมก่อนขึ้นเวที บอกเลยว่าเราทั้งคู่ตื่นเต้นกันมากๆ ปลอบใจกันไปปลอบใจกันมา แต่เมื่อพอขึ้นเวที พวกเราเองก็ต้องทำเต็มที่เลยค่ะ และผลที่ออกคือ พวกเราผ่านเข้ารอบต่อไปค่ะทุกคน ดีใจมากๆที่เราได้เป็นตัวแทนจากภาคตะวันออกแบบเต็มตัวแล้ว ต่อไปคือรอบชิงเป็นตัวแทนประเทศไทย พวกเราจะตั้งใจพัฒนาฝึกซ้อมในการแสดงต่อไป และเอาคำแนะนำของทุกท่านมาพัฒนาต่อยอด เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ พวกเราทีม
แต่โชคชะตาให้นางฟ้าลงมาเป็นชาย